只此今生就这样已足够。
ตอนที่205ขึ้นเขาลงเขา ฝนพรำซาลง ตะวันลอยสูงขึ้น สีเฟื่องเหนียนเริ่มปีนเขา ผ่านอารามเจินหลง เนินเขาเหนียงจือ และยอดภูหวงโห ข้ามเนินหูเที่ยวก็จะถึงทานเหลยกง นับว่าถึงครึ่งทางแล้ว ที่ทานเหลยกง สีเฟื่องเหนียนพบผู้มีจิตศรัทธาอีกหลายกลุ่ม ส่วนมากนั่งพักอยู่ริมทานกินอาหารที่พกติดตัวมาด้วย ถนนหนทางกลายเป็นดินโคลนเฉอะแฉะ กินแรงอย่างยิ่ง คุณชายและคุณหนูหลายคนเด่นชัดว่าเหนื่อยล้า สตรีสาวบางนางกำลังทุบน่อง ร้องว่าลำบากไม่หยุด สีเฟื่องเหนียนเลือกนั่งยังที่สงัดเงียบริมทาน ไม้ใหญ่เก่าแก่สูงเสียดฟ้า แผ่เงาร่มรื่น แม้ว่าไม่ได้แสดงท่าทีพิเศษ แต่เขาพกดาบคู่ก็เป็นที่สะดุดตาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในพื้นที่ที่รู้จักของ หลังจากเห็นดาบเปยเหลียงแล้ว แววตาก็สลับซับซ้อนขึ้นหลายส่วน บัดนี้ ภายในเขตเปยเหลียงห้ามพกดาบเปยเหลียงเป็นการส่วนตัว ไม่ว่าจะมีฐานะทางบ้านอย่างไร ล้วนต้องถูกจับเข้าคุกตาราง ทุกคนจึงมองว่าสีเฟื่องเหนียนเป็นคนในกองทัพ แบบนี้นับว่าเรื่องปกติ ยอดเขาเหลียนฮาเขาบูตึง จัดงานโต้วาทีระหว่างพุทธเต๋าครั้งใหญ่แบบนี้ กองทัพเปยเหลียงย่อมต้องจัดวางกำลังไว้คอยจับตา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด จู่ๆสีเฟื่องเหนียนก็เงยหน้าขวับ เห็นคนคุ้นเคยคู่หนึ่งเดินเข้ามา หนึ่งในนั้นคือหานกุ้ยศิษย์คนเล็กสุดของซ่งจือมิ่งนักพจชรา หานกุ้ยเป็นเจ้าอารามชิงซันในตอนนี้ อีกคนคือชิงซินนักพจน้อย สีเฟื่องเหนียนรีบลุกขึ้นต้อนรับ เขารู้สึกดีต่อนักพจหานกุย ที่ทั้งหวังฉงโหลและหงสีเซี่ยงต่างเห็นสำคัญ ด้วยฐานะฟานอ๋องของสีเฟื่องเหนียน เฉินเหยาผู้คุ้มกฎ หรืออีสิงลุ่ยต้องมาคอยต้อนรับด้วยตนเองที่เชิงเขา แต่กลับให้หานกุ้ยที่มีลำดับศักดิ์ต่ำกว่าหนึ่งรุ่นมารับหน้าที่นี้แทน เพราะคำนึงว่าหากสีเฟื่องเหนียนขึ้นเขาไปพร้อมเฉินเหยาหรืออีสิงรุ่ย พวกเขาต้อนรับด้วยมารยาทก็จริง แต่ระหว่างทางย่อมมีแต่วาจาพิธีรีตอง จะสนทนาอันใดได้ หานกุ้ยหลังจากพบสีเฟื่องเหนียนแล้ว ก็ยิ้มพลางคำนับต้อนรับอย่างนักพรต ไม่ได้เอ่ยปากเปิดเผยฐานะของสีเฟื่องเหนียน สีเฟื่องเหนียนก็ประกบมือคำนับตอบ ชิงซินนักพจน้อย อายุไม่มากแต่ลำดับศักดิ์ในบู๊ตึงนับว่าไม่ต่ำ หกท่านในรุ่นเดียวกับหวังชงโหลมีลำดับศักดิ์สูงสุดบนเขา ซ่งจือมิ่งซึ่งมีอายุมากที่สุดมรณภาพ บัดนี้เหลือเพียงเฉินเหยาและอีสิงรุย ต่อมาก็เป็นรุ่นของหลี่อี้ฝู เนื่องเพราะรุ่นก่อนรับศิษย์ไว้น้อย หานกุ้ยในฐานะหนึ่งในหกศิษย์ของซ่งจือมิง จึงมีลำดับศักดิ์เท่ากับเจ้าสำนักหลี่อี้ฝู ต่อมาก็คือรุ่นอักษรชิงอย่างชิงซิน บนเขาบูตึงมีนักพรตประมาณ40กว่าคน ส่วนมากมีอายุ แต่นักพรตวัยไร้กังขาอายุ40ปีหลายคน ยังต้องเรียกชิงซินว่าอาจารย์อา หานกุ้ยนั่งข้างกายสีเฟิ่งเหนียน ยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า หลวงจีนจีวรขาวแห่งวัดเลียงฉาน ขึ้นเขามาทางเทพวิถีสายใต้แล้ว ส่วนเจ้าหนิงเสินเทพจารย์ของสำนักเทียนซือเขาหลงหู และไปอี้เมธีบัวขาวก็กำลังเร่งรุดมา สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างแปลกใจ เจ้าหนิงเสินไม่คิดว่าห่างไกลพันลี้มาร่วมงานทางเปยเหลียงด้วยหรือ ข้ากับเสนาบดีชุดขุนนกผู้นี้มีความขัดแย้งกันไม่น้อย หานกุ้ยไม่เคยลงเขาไปท่องหาประสบการณ์ แต่ฝึกบำเพ็ญบนเขา ไม่สนใจเรื่องราวในใต้หล้า จึงไม่เคยได้ยินเรื่องการต่อสู้บนทะเลสาบชุนเซิน เขาไม่สนใจว่า เจ้าหนิงเซินจะขัดแย้งอย่างไรกับฟานอ๋องหนุ่ม จึงเอ่ยข้ามหัวข้อนี้ไป กล่าวเสียงเบาว่า ปัญญาชนเลื่องชื่อของไหวหนันเต้าและเจียงหนันเต้าไม่ต่ำกว่า100 คน เดินทางมาด้วยกัน จะขึ้นเขาตอนโพล้เพล้ของวันนี้ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ข่าวจากสายลับมีรายงานถึงเรื่องนี้ ลำบากปัญญาชนเหล่านี้แล้ว ต้องอดอยากข้นแค้นในเปยเหลียงเรา5 วันเต็มๆทีเดียว สีเฟิ่งเหนียน รู้ดีว่าผู้มีอิทธิพลทำให้ปัญญาชนชั้นสูงเหล่านี้เป็นฝ่ายเดินทางมายังเปยเหลียงเองมี3ท่าน หนึ่งก็คือซ่งต้งหมิงรองขุนพลบัญชาการ สองคือเหยียนทรงข้าราชการอาวุโสของหลีหยาง ซึ่งลาออกจากราชการเมื่ออายุ79 ปี พาทั้งครอบครัวมากราบไหว้ที่เขาบูตึง และสามคือหานกูจือที่พาลูกศิษย์ออกท่องชายแดน จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด ร่างสีเฟิ่งเหนียนถลาถอยหลัง จากริมฝั่งทางนี้ไปถึงริมฝั่งตรงกันข้าม แต่แม้จะถูกโจมตีกระทันหันแบบนี้ สีเฟิ่งเหนียนก็ไม่มีท่าทีจะชักดาบ ชิงสินนักพจน์น้อยที่รู้สึกเพียงว่ามีลมกระโชกผ่านวูบหนึ่ง ได้แต่ถลึงตาคมโต มองว่าระหว่างตนเองและอาจารย์ปรากฏสตรีสูงโปร่งในชุดงดงามสุภาพ อายุไม่มาก หน้าตางดงามสุดแสน เพียงแต่สีหน้าเย็นชาจนเกินไป ใบหน้าไม่น่าดูชมมากกว่าเจินเดินอาวุโสเผลอชิมอาหารที่ชิงซินนักพรตน้อยเป็นผู้ปรุงไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า ชิงซินนักพรตน้อยมองพี่สาวแปลกประหลาดผู้นี้หรี่สองตาเรียวยาว ผู้มีจิตศรัทธาและชาวยุทธที่อยู่บริเวณใกล้ๆ ต่างนิ่งงัน จู่ๆก็มีคนโห่ร้องเสียงดัง เห็นบุรุษและสตรียืนเผชิญหน้ากันคนละฝั่งน้ำบุรุษหล่อเหลาสตรีงดงาม ยิ่งกว่านั้นต่างฝ่ายต่างมีท่าทีแห่งปรมาจารย์ ไม่ว่าจะมองอย่างไร ระหว่างทั้งสองคนต้องมีเรื่องราวให้โจษจันเป็นแน่ ชั่วพริบตาพวกชอบสอดรู้สอดเห็นที่รู้สึกเบื่อหน่ายในการเดินทางต่างกระปรี้กระเปร่า อยากให้ทั้งสองคนต่อสู้จนภูเขาถล่มดินทลายให้สาแก่ใจ ดีที่สุดคือก่อนลงมือต่างประกาศฐานะ สำนักและฉายา เล่าถึงบุญคุณความแค้น จากนั้นค่อยต่อสู้ถึงขั้นเป็นตาย เช่นนั้น พวกเขาเดินทางขึ้นเขาบูตึงครั้งนี้ก็ไม่เสียเที่ยวแล้ว สีเฟิ่งเหนียนที่เป็นฝ่ายยอมถอย ยิ้มพลางถามว่า เจ้าไม่กลับเขาฮุยซันหรือ ส่วนหยวนชิงเฟิงซึ่งไม่ได้สวมชุดม่วงในวันนี้ ยิ้มเย็นชากล่าวว่า ดอกเบี้ยทบต้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าข้าคิดบัญชีช้าไป ต่อให้เป็นท่านก็ใช่ว่าจะคืนได้ ผู้ชุมมองไม่คุ้นหน้าหนุ่มสาวคู่นี้ คิดว่าต่อให้วรยุทธ์ไม่เลวแต่ก็มีขีดจำกัด เริ่มตะโกนยุอย่างหมดความอดทน ต่อสู้กันสิ ไฉนถึงไม่สู้กันเล่า ต่อสู้ให้ดีให้สวยงาม พวกเราจะได้นำไปเล่าสร้างชื่อเสียงดีให้พวกเจ้าในยุทธภพ ยิ่งกว่านั้น ยังมีคนตะโกนยุยงว่า รีบๆหน่อย อย่าเอาแต่ขยับปากไม่ลงมือ หานกุ้ยถอนหายใจ หวังแค่ว่า หากสีเฟิ่งเหนียนต่อสู้กับสตรีแปลกหน้านางนี้ อย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน จึงรีบจูงชิงซินนักพจน์น้อยเดินไปทางฝูงชน ดูเหมือนหลบหลีกเพศภัย อันที่จริงไปช่วยกันคลอบภัยให้ฝูงชนต่างหาก สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางเอ่ยว่า จะต่อสู้ก็ได้ แต่พวกเราทำข้อตกลงการค้ากันก่อน ขอแค่เจ้าช่วยข้าตามหาคนผู้หนึ่ง ถึงตอนนั้นให้เจ้าเป็นคนเลือกเวลาและสถานที่ อีกอย่าง แพ้หรือชนะให้เจ้ามีสิทธิ์ค้าน นางลังเลไปครู่หนึ่ง ในที่สุดก็พยักหน้า สีเฟิ่งเหนียนถามอย่างสงสัย เจ้าอยากได้ชื่อเสียงขนาดนี้เชียวหรือ เขากระจ่างไม่มีใดเกินว่า ด้วยข้อจำกัดทางพรสวรรค์และหน่วยการ เขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า นับว่าเป็นสูงสุดทางมรรคายุทธของนางแล้ว อีกอย่างนางใช้วิธีนอกรีต ดูดกลืนกระแสชะตาของผู้คนมาแปลงเป็นของตน ฝืนบรรลุขั้นหนึ่ง หากไม่ใช่สีเฟิ่งเหนียนใช้ลัญจกรแผ่นดินหลายแคว้นที่เก็บไว้ในศาลาสดับคลื่นช่วยสยบกระแสชะตาที่ยุ่งเหยิงอลหม่าน นางอาจธาตุไฟเข้าแทรกตกตายไปแล้ว เขารู้ดีว่านางชอบเอาชนะ แต่นางก็เป็นประมุขยุทธจักรแล้ว เหตุใดยังคิดครองตำแหน่งอันดับหนึ่งที่จับต้องไม่ได้อีก เขาขบคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจ เหตุการณ์ฟ้าลั่นคลันคลืนแต่ฝนตกเพียงปล่อยๆ ทำให้ผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมชมความคลึกครื้นต่างรู้สึกเบื่อหน่าย เรื่องราวในโลกล่าล้วนเป็นเช่นนี้ ไม่ให้ความหวังก็ไม่เป็นอันใด แต่ให้ความหวังและกลับทำให้ผิดหวังช่างเลวร้ายที่สุด ชาวยุทธหลายคนที่อารมณ์ร้อนอดตะโกนส่อเสียดไม่ได้ แต่ส่วนหยวนชิงเฟิงแค่ปลายตามอง ก็ทำให้ผู้คนเงียบกริบดังจักจั่นจำศีล สีเฟิงเหนียนกลั้นยิ้ม มองพวกชอบสอดรู้สอดเห็นที่รอบหดคอ นึกถึงตนเองตอนท่องยุทธภพและลอบมองนางเซียนจอมยุทธหญิง ก็คงมีสภาพเช่นนี้ จากนั้นสีเฟิงเหนียนและส่วนหยวนชิงเฟิงก็ขึ้นเขาต่อไป โดยมีหานกุ้ยและชิงซินนำทาง ข้ามยอดเขาเมยหลิงและเนินเจียวก็มาถึงยอดเขาต้าเหลียนหา ส่วนหยวนชิงเฟิงไร้วาจามาตลอดทาง มาถึงเชิงเขาเหลียนหา ในที่สุดนางก็เอ่ยว่า สองแขนเสื้ออสรพิษเขียวของหลี่ฉุนกัง วิธีจับกระบี่กลับหัวของเติ้งไท่เอ๋อ หทัยอัศนีของกู้เจี้ยนถัง เดินตามกระบี่ที่ซ่งเนียนชิงสำแดงครั้งสุดท้ายก่อนตาย 6,000 ลี้ของหวงเจิ้นถู16 ทัศนียภาพของหวงชิงหรือเจี้ยนชี่จิ้นของเปยมัง สะอัศนีของหลิวเฮาซือ ก่อนขึ้นเขา ท่านเล่ามาให้ข้าฟังทีละอย่าง เห็นสีเฟิ่งเหนียนขมวดคิ้วนางจึงเอ่ยเสียงเรียบเฉย หากมีกระบวนท่าที่ท่านไม่อยากเล่า ก็เปลี่ยนเป็นกระบวนท่าอื่นที่ใกล้เคียงกันมาทดแทนได้ หรือว่าจะเป็นกระบวนท่าที่ท่านคิดค้นเองก็ได้ ได้ยินชื่อยาวเป็นพรวน ชิงสินได้แต่รู้สึกตระหนก คิดเพียงว่าความอยากอาหารของพี่สาวผู้นี้ช่างมากนัก สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยถามเสียงทุ้ม เจ้าคิดจะนำไปหลอมในเตาเดียวหรือ ยังไม่ตายใจต่อเทพเซียนปัตตภีหรือ เจ้าหวงเฉาได้เตือนหรือไม่ว่า สถานการณ์ของเจ้าและหวงมันเอ๋อน้องชายข้าคลับคล้ายกัน เรื่องผิดพลาดเกิดไม่เกิน3 ครั้ง เจ้ารอดพ้นเคราะห์จากเหตุขั้นดัชนีอัศจรรย์และปรากฏการณ์ฟ้า แต่หากยังยืนกรานแทรกตัวเข้าเขตขั้นเทพเซียนปัตตภี เจ้าไม่กลัวว่าชั่วเวลาอันงดงามจะปรากฏเพียงระยะเวลาอันสั้นดอกหรือ นางเอ่ยเสียงเรียบเฉย นั่นเป็นเรื่องของข้า ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ นางยังคงเป็นสตรีที่ไม่น่าโปรดปราน เขายิ้มและเอ่ยว่า ก็ได้ สองแขนเสื้ออสรพิษเขียวของผู้อาวุโสในชุดหนังแกะนั้นสอนเจ้าไม่ได้ อันที่จริงเวลาเพียงชั่วครู่ ข้าเองไม่สามารถสอนเจ้าได้ และไม่อาจสอนวิธีจับกระบี่กลับหัวของเทพกระบี่ดอกท้อให้เจ้าโดยพละการ ส่วนกระบี่ก้าวของเหล่าหวงนั้นยิ่งไม่ต้องคิด แต่หทัยอัศนีของกู้เจี้ยนถัง เดินตามกระบี่ของซ่งเนียนชิง และสาอัศนีของหลิวเฮาซือนั้นข้าสอนได้ไม่มีปัญหา16 ทัศนียภาพของหวงชิงก็ไม่ยาก นอกจากนี้ข้าจะเล่าวิธีพิเศษในการโคจรกระแสปราณของทั่วป่าผูซา และกระบวนท่าก้นหีบของตี้อูเหอเขาถีปิงกับมู่หลงเปาติ่งให้เจ้าฟัง หากเจ้าเรียนรู้ได้เร็วพอ ข้ายังมีของดีอีกไม่น้อย เจ้ารับไปให้เต็มที่ คราวนี้ถึงตานางคาดไม่ถึงบ้าง หันไปมองสีเฟิ่งเหนียนที่ออกจะผิดไปจากปกติ เขายิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า ข้าจะสอนเจ้าทีละอย่าง แต่เจ้าก็ต้องรับปากข้าข้อแม้หนึ่ง ต่อไปมีศิษย์ก็ต้องถ่ายทอดให้หมดเปลือกแบบนี้ อย่าให้การสืบทอดนี้ขาดหายไป จากนั้นทั้งสี่คนก็ขึ้นเขา หานกุ้ยจงใจพาชิงซินเดินนำหน้า ทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่ง สีเฟิ่งเหนียน เอ่ยเล่าสาระสำคัญของสุดยอดวิชาในโลกล่าให้นางฟังจนสิ้น ส่วนหยวนชิงเฟิงจดจำทุกอย่าง พบข้อที่ไม่เข้าใจ ก็สอบถามถึงที่สุดโดยไม่ลังเล บนเนินสันหลังมังกร หานกุ้ยที่ยืนอยู่ห่างไปไกล หันมามอง พบว่าทั้งสองคนชะงักฝีเท้า เห็นว่าขณะที่สีเฟิงเหนียนและส่วนหยวนชิงเฟิงแยกจากกัน เขาหวดเตะบั้นท้ายนางอย่างแรง ส่วนหยวนชิงเฟิงเดือดดาล รังสีฆ่าฟันแผ่ซ่านคลุมทั่วเนินสันหลังมังกร แต่ไม่ทราบว่า ฟานอ๋องหนุ่มกล่าวว่าอย่างไร นางถึงกับอึ้งงันไป และหยุดความเคลื่อนไหว ก่อนลงเขาไป หานกุ้ยได้แต่ตะลึงพลึงเพลิดกับภาพฉากที่เห็น ชิงสินเลื่อมใสแทบหมอบราบกราบกราน คิดในใจว่าต่อไปหากตนได้ท่องยุทธภพ จะต้องเปลี่ยนสีสันแบบนี้ยังเปยเลียงอ่องให้ได้ ขณะที่ทั้งสามคนขึ้นเขาอีกครั้ง หานกุ้ยอดถามอย่างสงสัยใคร่ทราบไม่ได้ ท่านอ๋องเป็นสหายเก่าของสตรีนางนั้นหรือ สีเฟิงเหนียนยิ้มพลางพยักหน้า เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า เป็นคู่แค้นที่รู้จักกันมาหลายปี ส่วนเตะนางทีหนึ่งนั้นเป็นความฝันของ คนผู้หนึ่ง ชิงสินนักพรตน้อยขบคิดจริงจัง นึกถึงท่าทางเย็นชาและเย่อหยิ่งของพี่สาวเทพเซียนนางนั้น ไม่รู้สึกสักนิดว่าคนผู้นั้นใฝ่ฝันอย่างเด็กๆ หัวเราะฮือๆเอ่ยว่า ท่านอ๋อง เตะนั้นน่าเกรงขามแปดทิศ ข้าชื่นชอบ หานกุ้ยนวดคิ้ว ปวดศีรษะยิ่ง เสียงเฮ่ออย่างเย็นชาดังแว่วมาจากที่ไกล นักพรตน้อยตกใจจนขนลุกซู่ สีเฟิ่งเหนียนยีศีรษะนักพรตน้อย เอ่ยอย่างยินดีในทุกข์ของผู้อื่น เจ้าแย่แล้ว ภายใน20 ปี อย่าลงเขาไปท่องยุทธภพเด็ดขาด ชิงซินเอ่ยอย่างหวาดกลัว พี่สาวท่านนั้นร้ายกาจมากหรือ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเล็กน้อย เอ่ยว่า สตรีที่อยากเป็นหวังเซียนจือคนที่สอง เจ้าว่าร้ายกาจหรือไม่เล่า ชิงซินทำหน้าฝาดขม มีหน้า อาจารย์อาทวดถึงมักบอกว่า สตรีด้านล่างภูเขาเป็นแม่เสือ ในตอนนี้เอง หลวงจีนรูปหนึ่งสาวเท้ายาวจากยอดเขาลงมา จีวรขาวปลิวไสว ทำท่าประหนึ่งจะต่อสู้สุดกำลังกับสีเฟิงเหนียน